สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ตีจะมาสาธิตวิธีการทำเนื้อผัดใบยี่หร่านะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ เบื่อใบกะเพรานะอาจจะเบื่อผัดกะเพราแบบเดิมๆเนี่ยเราลองเปลี่ยนมาเป็นเจ้าใบยี่หร่านี้บ้างนะมันก็จะเป็นพวกตระกูลเดียวกันนั่นแหละนะจะเป็นเครือญาติกันนั่นแหละนะครับแต่ความหอมเนี่ยเขาจะแตกต่างกันนิดนึง นะก็จะอธิบายยากมากเลยว่ามันหอมต่างกันยังไงแต่เป็นว่าถ้าทางบ้านไปเจอนะที่ตลาดซื้อกลับมาลองดูครับเอาเป็นว่าที่เหลือเนี่ยเราก็ไปดูส่วนผสมที่เหลือกันนะ เนื้อผัดใบยี่หร่านะครับก็จะมี นี่เลยนี่ก่อนละกันนะใบยี่หร่าก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะเด็ดเอาก้านออกซะหน่อย ผมก็จะพร้อมไว้ละส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น เนื้อวัวครับที่ผมหมักเอาไว้ก่อนส่วน ไอของที่หมักเนี่ยก็ไม่ใช่สูตรลับอะไรก็เนี่ยอยู่ตรงหน้านะครับซอสปรุงรสน้ำมันหอยอาจจะน้ำตาลนิดนึงใส่น้ำมันเข้าไปหน่อยก็จะได้นุ่มๆเนาะถ้าเกิดจะหมักค้างคืนไว้เนี่ยก็ยิ่งนุ่มเลยแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราจะผัดแบบมีเดียมแรเนี่ยก็หมักแป๊บเดียวก็พอนะครับอันนี้ก็จะเป็นซอสปรุงรสนะครับน้ำมันหอย พริกแดงแล้วก็กระเทียมไทยตำรวมกันเลยนะเพื่อความง่ายดาย สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ โอเคครับมาเรามาลงมือทำกันเลยนะท่านผู้ชมอันดับแรกเนี่ยผมก็จะเผากระทะไว้ นิดหน่อยนะ ใส่น้ำมันลงไปเนาะ จะเยอะจะน้อยก็ได้นะครับแล้วแต่ ให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงแต่ไม่ถึงขั้นกับต้องควันขึ้นนะ เอาอันนี้ลงไปเลยผัดนะครับ พริกตำ แล้วก็กระเทียมไทยตำ ผัดให้หอมเลยเดี๋ยวถ้าผมจามก็รู้กันนะครับว่ามันฉุนขนาดไหนนะฮะ ทุกอย่างเริ่มจะร้อนจัดตอนนี้กระเทียมเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนสีนิดๆนะครับ ขอบก็จะเริ่มไหม้หน่อยๆเพราะว่าไฟมันแรงจัดนั่นเอง ผมจะเอาเนื้อเนี่ยลงไปผัดเลยนะ มันหนึบเหลือเกินนะท่านผู้ชมต้องใช้ที่คีบออกมา วันนี้ผมจัดเต็มนะเนื้อหลายขีดเลยวันนี้ แล้วผมก็จะยีเขาครับ ถ้าทางบ้านชอบแบบว่ามีเดียมแรก็เนี่ยเอาแค่พอมันหายแดงหมดแล้วก็ จบได้เลยนะเอานี่นู่นนี่นั่นลงแล้วก็จบได้เลย ตามไปด้วยซอสปรุงรสครับ อาจจะระวังการปรุงรสนิดนึงเพราะว่าเราหมักไปแล้วมันก็จะมีรสชาติเค็มพอสมควร แต่ทีนี้เนี่ยถ้าทางบ้านชอบเค็มโดดๆก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าชอบเค็มแบบกลมกล่อมเนี่ยเราก็อาจจะ น้ำตาลตัดเค็มนิดเดียวก็พอนะครับ แล้วถ้าเกิด ชอบเผ็ดแบบหอมๆก็พริกไทยนิดหน่อยก็ได้ ผมไม่ได้มีในสูตรให้แต่ว่าก็เป็นทางเลือกนะจ๊ะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ย เนื้อก็สุกหมดแล้ว ยังมีบางส่วนยังชมพูชมพูนิดนึงนะ ไม่เป็นไร ผมจะใส่นี่ต่อไปเลย โอ้โห ตอนนี้ควันเต็มห้องเลยนะครับ ผมจะใส่ไอ้เจ้าใบยี่หร่าลงไปเลย แล้วก็ผัดอีกนิดหน่อยก็พอเนาะ เท่านี้เองง่ายๆนะครับ เนื้อเนี่ยมันจะสุกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบยกขึ้นก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยว <coughs> กลับมาดูกันครับ <coughs> โอเคครับ <coughs> หลังจากที่จามไปหลายทีเลยนะท่านผู้ชม <coughs> เพราะว่า สตูเราเนี่ยค่อนข้างจะปิดทึบนิดหนึ่งไม่งั้นเนี่ยเสียงข้างนอกมันจะเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเวลามีควันเนี่ยมันก็จะ นั่นแหละอยู่แต่ข้างในห้องนี้นะฮะผมก็จะ <coughs> จามกันไม่ไหวเลยเนาะทั้งเชฟทั้งตากล้องก็จามกันหมด มาที่เหลือเนี่ยก็ ไม่มีอะไรครับวันนี้ ง่ายๆ ฮะเอาเนื้อเนี่ยลงไปเลย ผักเผือกอะไรก็ตามลงไปด้วยนะครับ ส่วนเนื้อเนี่ยเขาก็จะมีน้ำออกมานิดนึงผมก็จะ เทลงไปนะจะได้คลุกกับข้าวก็ว่ากันไป เอาผักมาแปะไว้สักหน่อยเนาะ แล้วก็พริกนะฮะเท่านี้เองง่ายๆวันนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ <coughs> สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราเลยนะครับ foodtravel.tv วันนี้ควงเต๋อหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ